พี่น้องเลือกพวกผมเข้าไปเนี่ย พวกผมก็เป็นสุนัขรับใช้ของพวกท่านแหละครับ มันไม่ใช่เป็นความหยาบอะไร ไม่ใช่เป็นการลดตัวใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของสุนัขหรือหมาเนี่ยก็คือซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมันครับผม
ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
และผมนับถือเคารพบูชาคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น ในประเทศไทยคนที่จะกำหนดประเทศอนาคตของประเทศไทยได้ ต้องเป็นคนที่ได้รับแมนเดต หรือฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นผมผมพูดได้เคลียร์เลยนะครับ นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ต้องมาจากพวกผม
อืม
ผมจะไม่ยอมรับ
อืม
ให้คนสองร้อยห้าสิบคนที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
มาเลือกนายกรัฐมนตรีของพวกผม
อืมอืมอืม
หกร้อยเก้าสิบสี่ นายอนุทิน ชาญวีรกูล